ครับท่านผู้ชมก็เมื่อกี้ก็อาจารย์แก้วให้เลขสูตรบนไปกันแล้วนะครับ กับที่เราได้เห็นนะครับ กับที่เราได้ดูกันนะครับ ใครที่ชื่นชอบตัวไหนก็ลองเอาไป ตอนนี้เราจะมาทำสูตร ล่างกันนะครับสองตัวสูตรล่างไม่ต้องกลับ แต่ว่างวดที่แล้วพลาดไปเพราะเราต้องกลับนะครับมาดูความทำไมเราต้องกลับครับงวดล่างที่เราผ่านมาเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ครับ อืม
ห้าสี่มีแต่ไม่ไปวงไปวงห้าสามไปชอบจังนะครับห้าสี่ไม่
<laughs> สี่มันออกไปแล้วไงไม่คือว่าเออ
มีคนไป มีคนไปหาซื้อบอกว่าไม่มีห้าสามใช่ไหมอาจารย์แก้ว
เออ
ก็ไปหาซื้อห้าสามก็บอกว่าไม่มีห้าสามก็ซื้อห้าสี่ก็ได้ไปไปซื้อห้าสี่
ก็ให้เออ ห้าสามซื้อไปหมดอืม
ก็ได้โชค
ใช่
ก็ได้โชคอยู่กับห้าสี่นะครับอ่ะก็งวดนี้ก็มาดูว่าจะเข้าอีกไหมนะครับห้าสี่สี่ห้านะงวดที่ผ่านมาอ่ะเรามาดูว่าวันนี้อาจารย์แก้วจะให้เลขล่างยี่สิบห้าตัวเป็นเลขอะไรและจะไปวงผิดอีกให้เราอีกไหมนะครับ <laughs> มาลุ้นกันนะครับอ่ะมาลุ้นกันเลยนะครับอาจารย์แก้วจัดไป
ครับ ครับ ครับตัวนี้ก็คือ เราเป็นหวยสดครับบางที
หวยสดหวยสด
อ่าหวยสด
หวยสดตดเหม็น
จากใบเขาเรียกว่าจากใบอ่าใบตรวจลอตเตอรี่นะครับใบอันนี้นะครับ
อืม อืม
เป็นหวยคำนวณสดนะครับความอันนี้มันก็ พูดถึงว่านะครับ
หวยสดจากใบเรียงเบอร์
ครับจากใบเรียงเบอร์ตรงๆครับ
อืม
ง่ายๆ ไม่ต้องอะไรมากนะครับ งวดที่แล้วครับอืมเดี๋ยวดู
อ่ะมาดูมาลุ้นกันนะครับ ว่ายี่สิบห้าตัวล่างที่จะให้เนี่ยมีตัวไหนบ้าง
ครับ
นะ หรือว่ามาลุ้นกัน
อืม
ดูกันว่าจะเข้าไหมนะครับมาวิเคราะห์กัน
หลักสิบ
ก็ดูเป็น แนวทางกันเข้าไปนะครับในการเลือกผมนี่ผมอยากไปตรงไหนผมอยากให้อาจารย์เขาเป็นคนคุยผมไม่อยากคุยอ่ะผมเมื่อยเหมือนกันนะ
ความจริงอาจารย์บางคนก็พูดเก่งนะครับอาจารย์บางคนก็พูดน้อยนะครับมันเป็นเรื่อง
มา อ่า นี่อยากให้อาจารย์แก้วพูด
เออใช่
บรรยายให้ผมฟังผมจะไม่ได้ผมจะได้ถือแต่
อ่ะ เออได้
โทรศัพท์อ่ะให้บรรยายแบบเต็มที่ของอาจารย์แก้วด้วยผมเงียบเลย
ครับ เออเอาเอา ตัวนี้สูตรล่างนะครับอ่าหลักสิบนะครับ ได้เป็นเก้า แปดเจ็ด หก ห้านะครับ อืม ครับหลักหน่วย ครับ หลักหน่วยนี้เราได้นะครับ หลักหน่วยเราได้ หก เจ็ด แปดเก้าศูนย์นะครับ เป็นสูตรคำนวณนะครับทีนี้เราจะมาตั้งนะครับ เอาหลักสิบ ตั้งเป็นยี่สิบห้าตัวนะครับ ยี่สิบห้าตัวก็เริ่มจากเก้าหกเก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า เก้าศูนย์นะครับ แล้วแปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้า แปดศูนย์ นะครับเจ็ด เจ็ดหกเจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์นะครับ แล้วก็มาหก มาหกมาเจ็ดแปด
หก
เก้า
หกหก
อืม ต่อมาเป็นเลขหกนะครับเนี่ยคือ
หก
หกหกหกเจ็ด หก แปดหกเก้าหกศูนย์ มาห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์นะครับนี่คือยี่สิบห้าตัว สูตรยี่สิบห้าตัวนะครับ
ยี่สิบห้าตัว
อืม ทีนี้เด่นนะครับ เด่นเดี๋ยวผมขอจะเอาตำราเดี๋ยวแป๊บนึง
เปิดเอาตำราก่อนนะครับเด่นว่าจะมีตัวไหน
อืม ครับ
มันนอนนั่นฝันเราบ่นะ
อ้าว ว่าว่าสิบ่เว้านี่ก็ต้องเว้าอีกแล้วนะครับว่าสิเศร้าเว้า ก็เศร้าบ่ได้ ว่าเป็นจังได
ครับ
นะครับก็ต้องเว้าก่อน อ่ะ
เอาเปิดตำราดวงยามเลยครับหวยวันนี้มันจะออกวันพุธนะครับ
อืม
วันพุธ วันพุธเวลาสิบสี่นนะครับ
อืมวันพุธเวลาสิบสี่นอน
ครับ สิบหกนะครับออกประมาณสิบ บ่ายสามโมงครึ่งจนถึงสิบ สี่โมงนะครับ คือ เวลาสิบห้าถึงสิบหก สามโมงครึ่งนะครับตนุดุมพระสัจจะบันตุตะอลิปตนิมรณะสุภกรรมลาภะปินันยะ เวลาสิบหกจุดศูนย์ศูนย์นอยู่ตรงนี้นะครับ สิบห้าสิบเจ็ดสิบหกนะครับ สามหก สี่ สามหกสี่แปดหก ครับ เอาผมเจาะให้ตัวนี้เลยให้หก หก สามแปดหก อีกตัวหนึ่งนะครับ หก กับแปดครับ เด่นนะครับ
มีแปดมาอีกแล้วเนาะ
ครับ
เด่นหก
อืม กับแปดนะครับล่างเนี่ยผมชอบ ทีนี้ที่ถ้ามีแปดเราก็ติ๊กไว้เลยครับมีกี่ตัวนะครับ ถ้ามีหกครับ ครับ ชอบจริงๆเอาให้หกแปดนะครับ ห้าแปด ครับ ห้าเก้า แปดเจ็ด นะครับแปดหก แปดเก้าอืมชอบแปดเก้าอยู่เหมือนเดิมอาจจะมาบนล่างก็ได้ครับแปดเก้าเก้าแปด ครับ แปดเจ็ดแปดหกนะครับตัวนี้ตัวหนึ่ง เก้าหก ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ ครับ สองสามสี่ห้าหกเจ็ด ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าตัวนะครับ ที่ให้ไว้
อ่า
ตัวนี้คือตัวเด่น ตัวเด่นนะครับ แล้วก็ เอามาเขียน หกเก้า เจ็ดหก แปดเก้า แปดศูนย์ เจ็ด แปด เจ็ดแปดหกแปด หกเก้า เจ็ดตัวแล้วครับอืม ห้าแปด มา ห้าเก้า นะครับเก้าตัว ที่ชอบนะครับเก้าตัวนะครับ คือหวยนี่เป็นหวยคำนวณสดนะครับมันอันนี้ก็ซื้อลอตเตอรี่ ไว้นะครับ แต่ที่เป็นไปได้มันก็เป็นหวยคำนวณสดนะครับ รักก็ นะครับ ชอบก็ อ่าเอาไป เสี่ยงทายดูก่อนจะหวยออกอีกหลายวันครับ เอาไปลองเสี่ยงเสี่ยงดูเพื่อได้ฝันดีนะครับ ฝันดีแล้วก็ค่อยว่ากันค่อยลงทุนนะครับการลงทุนทุกอย่างมันมีความเสี่ยงนะครับเพราะว่ามันเป็นหวยคำนวณสดนะครับ
อืม
มัน อ่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ
ครับ
ตัวเลขมันพลิกผันไปได้ทุกวินาทีความเปลี่ยนแปลงมันเปลี่ยนแปลงไปได้
อืม
นะครับ ต้องวันใกล้ๆวันหวยออกนั่นแหละถึงจะ สร้างความมั่นใจได้นะครับว่า มันจะออกตัวไหนกันแน่ หลังจากนั้นหลังจากหวยออกนั่นแหละครับถึงจะรู้ว่าตัวที่ จะถูกหรือผิดกันนะครับตัวนี้มันก็เป็นแค่แนวทางครับผม
อืม
อชอบก็เอาไป นะครับ ไปเสี่ยงทายดูเอาไปเสี่ยงดูเผื่อฝันดีนะครับซื้อลอตเตอรี่ไว้สักใบนะครับหรือว่าอะไรลงเลขท้ายนะครับถ้าชอบแล้วนะครับพอดีเห็นเลขผมเออชอบ ก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้สักใบไปเสี่ยงดูฝันดีอ่าอาจจะฝันดี
อืม
ยังไงก็เออในเงี้ย น่าจะมาแน่ก็นั่นแหละค่อยว่ากันนะครับเพราะว่า ตัวเลขนี้มัน ก็ คือลอตเตอรี่นี่มันก็เป็นไปได้ครับอืมมันความแน่นอนคือความไม่แน่นอนนะครับเขาบอกว่าเป็นของ อะไรที่ว่ามันเป็นของไม่มีรากมันอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ
อืม
อ่า
อ่านะครับก็เป็นสูตรแนว
เป็นแนวทาง
ทางครับเป็นสูตรล่างนะเป็นสูตรล่างวันที่นี่ก็อ่านดูกันนะครับวันที่นี้นะครับก็ยี่สิบห้าตัวนะครับก็มีดังนี้ทุกอย่าง
นะครับอืมสูตรล่างครับ ครับ
ก็ให้ผมเห็นอาจารย์แก้วพูดถึงเรื่อง จะพาไปขอ หวยที่อะไรนะ
อ๋อหลวง วัดป่าพนมกรหรือเปล่าครับวัดป่าหลวงวัดหลวงปู่เห
อ๋อ
เขาเรียกแต่วัดหลวงปู่เห
เป็นยังไงเป็นเป็นยังไงหลวงปู่เหนี่เป็นยังไงครับ
นาสาร หลวงปู่เหสมัยนั้นก็ท่านเป็นศิษย์สายหลวงพ่อหลวงปู่มั่นนะพระอาจารย์ลี นะครับลีพระอาจารย์ลีวัดอโศกการามท่านก็มา
อ่า
มาจำพรรษาอยู่ที่แถวนาเสือกบ้านนาเสือกนะครับบ้านนาเสือกตำบลนาบัวนะครับ
อ่า อ่า
ท่านก็มาจำพรรษาอยู่องค์เดียวนะครับ
อ่า
ก็พอมาจำพรรษาไปก็ญาติโยมที่มาทำอุปถากท่านเนี่ย ก็ บางทีบางวันก็มาสมัยนั้นมาขอโชคขอลาภจากท่านนะครับ
อ่า
ท่านจะไม่ได้ให้หรอกครับท่านท่านจะเป็นคล้ายๆว่าท่านจะหยิบบุหรี่มาวางนะเป็นการอันนี้ครับเป็นปริศนาท่านเป็นปริศนา
ปริศนาอ่าครับเป็นปริศนา
อ่า
ใครตีปริศนาได้ก็ได้ครับตัวนั้น
อืม
ตั้งแต่นั้นมา โอ้ก็มีญาติโยมเข้ามาจากต่างถิ่นต่างแดนเยอะครับจากอุบลมั่งอะไรมั่งเข้ามานะครับ
อืม
พอวันใกล้หวยจะออกนี่ต้องมานั่งตีปริศนา ของท่านนะครับ
ที่ท่านแสดงธรรม
ท่านแสดงธรรมเวลาท่านแสดงธรรมเขาจะมานั่งตีปริศนา นะครับ
อืม
ตอนนี้ท่านก็ละสังขารแล้วนะครับเพียงแต่ว่ากายสังขารที่ท่านอยู่เนี่ย
อ่า
คือว่าความเป็นทิพย์ความเป็นอะไรความเป็น ของพระเกจิก็ยัง
ครับ
มีความขลังมีความ ไอ้นี่อยู่เช่นเดิมนะครับ
อืมครับ
ถึงว่าอยากให้ พาไปชมนะครับ ว่าไปดูกายสังขารของท่านก็ไม่เน่านะครับ ท่านอยู่ในโลงแก้วครับ
อืม
ท่านจะสั่งไว้ไม่ให้เผา
เดี๋ยววันนี้อาจารย์แก้วจะพาเราไปชมแล้วก็ไปดูบรรยากาศที่วัดเผื่อที่จะมีตัวเลขอะไรมาฝากเผื่อที่วันนี้อาจจะมีตัวเลขนำโชคให้กับเราอีกครั้งก็ได้เดี๋ยวเราไปดูหลังจากที่เราทำเลขบน
ครับ ครับ ใช่
ยี่สิบห้า ตัวล่าง ยี่สิบห้า ตัววันนี้เราจะไปทำบุญด้วยกันเพื่อที่จะหาตัวเลขมาฝาก
ครับ ครับ
เอฟ ซี ท่านผู้ชม
ครับ
อาจจะงวดที่แล้วเรานี่ก็ได้งวดนี้เราไปทำบุญเผื่อจะได้บุญขึ้นเผื่อจะได้ถูกเป้งๆเหมือนงวดที่งวดนั้นที่ชี้บอก
เออ ใช่ ครับผมอืม
เจ็ดเก้าตัวเดียว
เจ็ดเก้าตัวเดียวนะครับเหมือนงวดนั้นอ่างวดนี้เราจะไปติดตามวันนี้
ครับ ครับ
ฝากขอบคุณอาจารย์แก้วแล้วก็ขอบคุณ
ครับ
เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่ติดตามชมอาจารย์แก้วอ่ะ
วันนี้ก็วันนี้ก็ให้เป็นแค่แนวทางนะครับเนี่ยเรา รอใกล้ๆวันอันนี้ดอกจะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับสรุปให้กันใกล้
อืม
ง่ายๆนะครับสรุปให้น้อยๆตัวลงอีกนะครับ
ครับ อืม
อืม ใกล้ๆวันก่อน
ก็ใกล้ถึงวันใกล้ถึงวันนั้นก่อนครับ ตอนนี้ครับ เพราะว่าวันนี้ก็ให้เป็นแค่แนวทางไว้
อืม
ว่าเออไปเสี่ยงดูไปอะไรดูเผื่อนอนหลับฝันดีนะครับ
อืม เพื่อฝันเห็นเลขเดียวกันกั่
ใช
บยี่สิบห้าตัวที่เราให้ไป
ครับผมตรงนั้นแหละครับอืมนั่นแหละครับ
ก็ไปกลับไปเล่นกันนะครับก็อย่าถือว่าต้องบอกแม่นทุกงวด
อืม
แม่น
นะ
ครับ
บอกมันก็ถือว่าพลาด
<laughs> ถ้าแม่นทุกงวดมันก็โอ้ไม่ต้องอันนี้แหละครับครับ
บ้าง อ่าอันนี้เป็นเบอร์โทรอาจารย์แก้วนะครับใครที่สนใจจะโทรมาดูดวงนะครับหรือว่าจะให้ดู
ครับ ครับ
นู่นดูนี่ให้ก็ลองโทรมาปรึกษาได้นะครับก็ลองโทรมาปรึกษา
ครับ ครับได้ครับดูไพ่ยิปซีก็ได้ดูอ่า
ดูไพ่ยิปซี อ๋อค่าครูค่าครูค่าอะไรก็ช่วยอาจารย์แก้วไปละกันนะครับกับเลขบัญชีเราก็ไปช่วยกันนะครับก็ช่วยกันนิดๆหน่อยๆสนับสนุนกันเพราะว่าตอนนี้อาจารย์แก้วก็ยังขาด
ดูดวง ครับ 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 ครับผม อืม
ตุหินอ่อนมานั่ง
ครับเอออยากได้โต๊ะหินอ่อนอยากให้เนี่ย
ที่จะตอน อ่า
จะได้นั่งง่ายๆครับ
ไว้ต้อนรับ ต้อนรับ
ครับผม
ต้อนรับผม
ต้อนรับเออก็ต้อนรับ <laughs> ต้อนรับอ่าแขกต้อนรับแขกกันแล้วกันที่มาเยือนครับอืมอ่า
กับพี่สมุทร นะครับ ต้อนรับแขก ที่มาเยือนนะครับอาจจะมีเหล่า เอฟ ซี อยากจะเข้ามาเยี่ยมมาเยือนก็จะอาจจะมีโต๊ะนั่งมีเก้าอี้นั่งเพราะว่าตอนนี้ก็
ครับ ก็มีก็ มีหนึ่งโทรมาจาก
ลำบากนะ
ครับ นั่นแหละเขาถึงว่า
มองนี่ก็ยังยังไม่มี
โทรเข้ามาบอกอยากมาดูหาถึงบ้านอาจารย์ว่าเขาดูดวงโอ้
อ่า
บางทีก็บอกโอ้บ้านผมยังไม่พร้อมเลยอันนี้มันอยู่ใน
อ่า
ในที่ไอ้เนี่ยสุในอยู่สุสานแต่ที่นั่งที่อะไรก็ลำบาก
อ่า
บางคนก็อยากจะมาดูมาสัมผัสด้วยตัวเองครับ
ครับ
ครับตัวนี้ก็ อืม
ยุงยุงก็เยอะอยู่แถวนี้นะยุงก็เยอะเก้าอี้
ครับ มันเป็นป่าหน่อยครับ
ก็ยังไม่มีที่นั่งนะครับก็อ่ะนะครับก็ขอบคุณอาจารย์แก้วด้วยละกันนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ